สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสานไทโส้ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เรามาดูช่างเล็ก ฉาบปูนเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ย ฉาบปูนเหมือนเดิมนะครับ ใช้เครื่อง ขัดปูนนะครับผม เครื่องมือที่ทันสมัย นำมาใช้ขัดหน้าปูน นี่ครับแผงที่ฉาบไป นะครับ ตอนนี้จะเป็นการฉาบราวบันไดนะครับผม พี่น้อง เดี๋ยวมารีวิวให้ชม ฉาบปูน บันไดนะครับโดยใช้เครื่องปั่นหน้าปูนนะครับ ครับผม ปั่นสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับฉาบปูนราวบันได วันนี้ฉาบไปได้เยอะมากเลยครับวันนี้ ส่วนฝั่งนี้นะครับช่างอ้วนกำลังขึ้นปูนอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ช่างอ้วนกำลังขึ้นปูน ช่างอ้วนบอกว่าขึ้นสูงๆไม่ไหว เดี๋ยวเอาต่ำๆไปก่อนเนาะช่างอ้วนเนาะ ช่างอ้วนเอาต่ำๆไปก่อนนะครับ ฉาบบันไดนะครับผม เนี่ย เป็นงานบ้านครับงานบ้านทาวน์เฮาส์ทาวน์เฮาส์นะครับ งานบ้านทาวน์เฮาส์ <coughs> ปูนหมดพอดี ปูนหมดพอดี นะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็มาดูช่างอ้วนนะครับ ครับ นะครับเรามาดู การทำงานเฉยๆนะครับเราไม่ได้แบบเจาะรายละเอียดเนาะรายละเอียดก็มีใน EP ก่อนๆแล้วนะครับที่จารย์สุขก็ ลงให้ชมแล้ววันนี้เรามาชมภาพและบรรยากาศของ กิจไองานนะครับภาพและบรรยากาศของงาน ครับ เดี๋ยวให้ช่างอ้วนฉาบไปก่อนนะครับผม วันหนึ่งก็ประมาณ30ตารางเมตรครับ ช่างชุดช่างอ้วนช่างเล็ก นะครับ มี3คนครับทีมงานนี้นะครับ มี3คน ครับ นี่ครับต่ำๆได้ครับ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม เป็นงานบ้านนะครับผมเป็นงานบ้านกระทัดรัดนะครับ ปึ๊บ นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแวะมาดูทีมงานนะครับผม แวะมาดูทีมงานอัปเดตนะครับผมความคืบหน้า ของงานฉาบก็ไล่ลงมาจะถึงชั้นหนึ่งแล้วครับผมเดี๋ยวจะเสร็จแล้วห้องนี้นะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ